ไปที่ไหนไปไหนสถานที่ใดเนี่ย ร่มเย็นเป็นสุขไปหมดนะลูกหลานนะ ถ้าคนมีบุญนะทำอะไรก็นะมันมีอะไรก็ เออมันเกื้อกูลหนุนมันสำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนาเพราะบุญบุญเขาช่วยบุญมันเป็นพลังนะ มันเป็นพลังทางด้านจิตใจมันมองไม่เห็นหรอกตัวบุญนะ เออไม่ใช่ว่าเดินมาอย่างนั้นมาไม่ใช่มันเป็นพลัง เออแต่ถ้าบางทีเราทำงานทำการไปทำมาค้าขายไป อะไรมันตกทุกข์ได้ยากไปโอ้ เออเราบุญกุศลของข้าพเจ้าได้ทำไว้มากมาย เออขอให้บุญกุศลช่วยข้าพเจ้าด้วยเถิดข่าวนี่ข้าพเจ้าเข่าตาจนตาแจละ เออพอคิดเท่านั้นแหละบุญกุศลก็ เออ จะเข้ามาช่วย เออช่วยเรา แบบคาดไม่ถึงเลยล่ะเออสำเร็จลุล่วงผ่านไปโดยดีไม่มีอะไรไม่มีอุปสรรคทั้งที่